สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ถ่ายทำคลิปเปิดตัวเรียบร้อยแฟนบอลเผยช๊อตชนาธิปโผล่ร้านอาหารชื่อดังในย่านคงเป็นที่แน่นอนแล้วครับสำหรับอนาคตของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่เพิ่งเดินทางกลับถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก่อนจะมีแฟนบอลจับภาพชนาธิปเข้าไปรับประทานอาหารร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งรับบิดบาร์ซึ่งร้านอาหารชื่อดังย่านคลองสามนะฮะและซึ่งตรงกันตอนนี้มีรายงานมาว่าได้มีการถ่ายคลิปเตรียมเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของ บี จี ปทุมเรียบร้อยแล้วในอีกไม่กี่อึดใจแฟนบอลชาวไทยจะได้ร่วมคลิปเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ของชนาธิปสรุปแล้วสถานีแรกของชนาธิปลงเอยที่คลองสามก็เรียกได้ว่าเตรียมรอชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะฮะ แข้งเกาหลีใต้เหยียดเพื่อนพร้อมพาดพิงศศลักษณ์ไหประโคน พักยองวูและอีกยูซองสองนักเตะของอุนซันฮุนไดคอมเมนต์เหยียดเพื่อนร่วมชาติโดยมีการพาดพิงถึงศศลักษณ์ไหประโคนกลายเป็นประเด็นใหญ่ในเกาหลีหลังอีเมียงจาได้โพสต์เล่นๆก่อนที่สองเพื่อนร่วมทีมจะไปคอมเมนต์จนเกิดประเด็นสาเหตุเนื่องมาจากเมียงจาเป็นนักเตะผิวสีและสองเพื่อนร่วมทีมก็ได้เอาไปเปรียบเทียบกับศศลักษณ์และยังเปรียบเปรยว่านักเตะโควต้าอาเซียนจากคอมเมนต์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้ชาวอาเซียนรวมถึงแฟนบอลโสมขาวที่มีการเรียกร้องให้ถอดยองวูที่เพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติและให้ถูกลงโทษ ก็ไม่น่าจะไปพูดเหยียดกันหรอกครับคนคือกันพ่อแม่พี่น้อง พักยองวูโพสต์ขอโทษศศลักษณ์และชาวอาเซียน พักยองวูนะครับออกแถลงการณ์ในอินสตาแกรมของตัวเองเพื่อขอโทษศศลักษณ์ไหประโคนชาวอาเซียนที่คอมเมนต์เชิงเหยียด กรณียองวูนะครับได้ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเพื่อนร่วมทีมและมีการพาดพิงถึงศศลักษณ์และชาวอาเซียนล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความไว้ว่าสวัสดีครับผมพักยองวูนักเตะของอุนซันอุนไดผมต้องขอโทษนักเตะอย่างศศลักษณ์และแฟนฟุตบอลทุกคนและคนรอบข้างที่ได้รับความเจ็บปวดจากคอมเมนต์ของผมในโพสต์ของเพื่อนร่วมทีมเกี่ยวกับเรื่องสไตล์การเล่นและรูปลักษณ์ของศศลักษณ์ไหประโคน บนโลกโซเชียลมีเดีย ในอนาคตผมจะระวังเรื่องการคอมเมนต์และการแสดงความคิดเห็นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับดังนั้นณปัจจุบันนี้ผมขอโทษด้วยตัวผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเชื้อชาติหรือทำให้ใครเสื่อมเสียและขอโทษจากใจอีกครั้งครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบและไม่พอใจกับคำพูดของผม ในครั้งนี้ อุนซานฮุนไดนะครับแถลงการขอโทษศศลักษณ์ไหประโคนพร้อมเตรียมสอบสามแข้งสโมสรอุนซานฮุนไดออกมาแถลงการขอโทษศศลักษณ์ไหประโคนพร้อมเตรียมสอบสวนเรื่องการเหยียดของสามนักเตะต้นเรื่องมาจากอีมอยองแจนะครับได้โพสต์ก่อนที่ปาร์คฮูยองและอีคยูซองไปคอมเมนต์ในเชิงเหยียดและพาดพิงถึงศศลักษณ์ไหประโคนด้วยล่าสุดอุนซานฮุนไดได้ออกมาแถลงการหลังแฟนบอลจำนวนมากไม่พอใจเป็นอย่างมากกับพฤติกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกับสโมสรชุนบุฮุนไดมอเตอร์ที่โพสต์ปกป้องอดีตนักเตะโดยทางอุนซานฮุนไดขอโทษไปต่อเจ้าพีรวมถึงนักเตะชาวอาเซียนและเตรียมสอบสวนนักเตะทั้งสามรายก่อนที่มีการออกบทลงโทษต่อไปและทางวินัยอีกด้วย ขาดอีกหนึ่งสุภโชคเอเลียดสองแข้งนอกตบเท้าสมทบช้างศึกบูฟีฟ่าเดย์ สมทบช้างศึกเช็คสุภโชคสารชาติกับแนวรุกคอนเซโดซัปโปโรและเอลิสดอลเลาะปากกาหลัง ทีมบาหลียูไนเต็ดของอินโดนีเซียตบเท้าเดินทางเข้าสู่แคมป์เก็บตัวทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเตรียมลงบู๊ศึกฟีฟ่าเดย์ครับ โดยความเคลื่อนไหวนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดอร์โพกิงโดยมีมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมโดยมีโปรแกรมลงเตะอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครั้งที่สองของปี สองพันสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ซึ่งทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนทั้งสองเกม ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายนเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดาวรุกของฮอกไกโดคอนเซเดซัปโปโรทีมดังจากศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นและเอลิสดอลเลาะปากกาหลังบาหลียูไนเต็ดทีมในลีกอินโดนีเซียตดท้าเข้าสู่แคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยเพื่อลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีก ยี่สิบ คนก่อนเดินทางไปยังประเทศไต้หวันในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ โดยในรายของเจชนาธิปสงกระสินนะครับเพลย์เมเกอร์ของคาวาซากิฟรอนตาเร่ก็เดินทางถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าในวันเดียวกันก็จะตามมาสมทบรายงานตัวซ้อมในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนต่อไปโดยสำหรับทัพช้างศึกจะมีโปรแกรมลงเตะฟีฟ่าเดย์ประกอบไปด้วยพบกับไต้หวันทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.และพบกับฮ่องกงทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่สนามฮ่องกงสเตเดียมตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงถ่ายทอดสดสองคู่ทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ยิงสดทั้งสองเกมนะครับ ความรู้สึกแฟนบอลซัปโปโรหลังรู้ว่าชนาธิปเตรียมแยกทางกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่หนึ่งถ้ากลับไทยคุณก็ควรกลับมาที่ซัปโปโรนะ ดังที่มิซากล่าวไว้สิ่งสำคัญคือต้องเลือกปลายทางการต่อเครื่องที่เหมาะสมของคุณ ไม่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 ชนาธิปมาซัปโปโรเถอะ คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการเห็นชนาธิปกลับมาเล่นที่ซัปโปโร คอมเมนต์ต่อไปกลับบ้านนี่คือบ้านเกิดของชนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันรักชนาแต่ฉันรู้สึกว่าซัปโปโรเหมาะกับคุณมากกว่าคาวาซากินะ คอมเมนต์ต่อไปซัปโปโรเหมาะสมที่สุดกับชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปถ้าไม่ใช่ก็คืนมา คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปคือผู้เล่นที่มีความสำคัญมากๆสำหรับที่นี่คอมเมนต์ต่อมาซัปโปโรมีความคึกคักมากขึ้นทำไมคุณไม่กลับมาอีกล่ะ คอมเมนต์ต่อไปสไตล์การเล่นของชนาธิปเหมาะสมกับซัปโปโรนะ คอมเมนต์ต่อมา ควรมาที่ซัปโปโร คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปจังหวะที่ดีของเขาอยู่ที่ซัปโปโรนะ คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปควรย้ายมาที่ซัปโปโรคอมเมนต์ต่อมาแฟนๆชาวซัปโปโรส่งกำลังใจให้กับชนาธิปเสมอ คอมเมนต์ต่อไปฉันจะคอยสนับสนุนเสมอคุณชนาธิป และคอมเมนต์สุดท้ายขอให้คุณเดินหน้าและต่อสู้ต่อไปนะฉันเป็นกำลังใจให้กับคุณ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับจะย้ายสังกัดนะครับไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยนะฮะโดยล่าสุดนะครับอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ไปกินอาหารที่ร้านที่มีชื่อว่า Rapid Bar นะครับก็คงจะไปคุยเรื่องสัญญาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ไม่น่าจะผิดพลาดไปจากนี้นะครับท่านผู้ชมปิดดีลได้สำเร็จแน่นอนครับสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นเราอย่างคนที่สิบสองมิถุนายน
One, two, three, four.